คนแปลงร่างคนนี้ครับ อดีตเขาคือดาราชื่อดังฮะ ชีวิตวนเวียนอยู่กับปาร์ตี้ ปล่อยตัวจนลงพุง น้ำหนักขึ้นไปถึงเกือบ แปดสิบ กิโลครับ คนจำไม่ได้ว่าเคยเป็นดารา งานก็น้อยลง ปัญหาสุขภาพก็รุมเร้าฮะ แต่อยากจะพิสูจน์ตัวเองในวงการบันเทิงอีกหนึ่งครั้ง ทำให้ลุกขึ้นมาแปลงร่าง และตอนนี้เขาเป็นคนใหม่แล้วครับ คุณแต๊งค์ คนแปลงร่างครับ นี
สวัสดีคร่ับ
อุ้ย คุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณบางลงลงบางลงจริงๆไม่ใช่ <laughs> หมายถึงตัวบางลง
อะไรครับผมเหรอฮะ ไม่ใช่ ครับ
น้ำหนักตอนที่เห็นรูปพุ่งไปถึงเกือบ แปดสิบ นี่คือส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ตรงไหนของร่างกาย
อยู่ตรงห่วงยางเลยครับผม
อ่าฮะ
นะ ที่หน้าท้องข้างๆ แล้วก็ตรงหน้าอกตรงนม
อืม
พูดตรงๆตรงนมนี่แหละ
ถ้า อันนี้คือมีระบบบกพร่องของร่างกายหรือเปล่า
จริงๆแล้วต้องพูดอย่างนี้ผมอ่ะเป็นคนที่ รูปทรงเป็นคนทรงตัวเล็กอยู่แล้วครับพี่บอยขาไม่ใหญ่แขนไม่ใหญ่
อ่าฮะ
แรงยกเวทไม่เยอะนะ
อืม
แต่ว่าเวลาพอปล่อยตัวให้อ้วนเนี่ยมันจะไปจับอยู่ที่พุงกับหน้าอกซะส่วนใหญ่
อืม หน้าอกอันนี้คือแสดงว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของฮอร์โมนด้วย
ด้วยครับ
เวลาที่น้ำหนักมันเพิ่มมันจะไปอยู่ตรงนี้กับตรงนี้
ถูกต้องครับ
มันก็จะดูแบบ
ทรงร่างกายมันก็จะเขินๆนิดนึงคือเราจะกลายเป็นคนแบบผู้ชายนมย้วยอ่ะผู้ชายมีนมผู้ชายนมแหลม
อืมอืม ฮะแต่เมื่อก่อนคุณหุ่นดีหล่อแล้วทำไมอยู่ดีๆพุ่งขึ้นถึงแปดสิบ
โอ้โหยี่สิบปีที่แล้วนะพี่ ผมนี่คือก็ช่วงที่อยู่ในวงการเนี่ย
หนึ่งในตองอูแหละ
เออหนึ่งในหนึ่งในตองอูอ่ะเออนะฮะ
<laughs> ทุกงานสนุกต้องมีแต๊ง
ใช่
อ่า
แล้วก็พอผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็อยู่ใน วงจรของการไปออกงานปาร์ตี้เจอเพื่อนฝูง
อืม อืม
กลางวันทำงานกลางคืนไม่นอน
อืม
ร่างกายก็ทรุดโทรม
ตอนนั้นคือสุขภาพนี่คืออ้วนหรือผอม
ตอนนั้นผอมครับ
ผอมลงไปก่อน
ตอนนั้นผอมลงไปก่อน
งั้นแสดงว่าคุณลุกขึ้นมาแปลงร่างหลายรอบเหมือนกันเนี่ย
ผมเนี่ยด้วยความสูงของผมแล้วก็น้ำหนักของผมตอนนั้นคือลงไปอยู่ที่ประมาณห้าสิบสาม ห้าสิบสี่
อืมผอมมาก
ผอมมากผอมคือเป็นซี่โครงเป็นเป็นเป็นกระดูกเลยนั้น
อ่า
อาจจะเรียกว่าเป็นการแปลงร่าง
สองครั้งแหละก็คือแปลงจากผอมขึ้นมาให้มีน้ำหนักตัวด้วย
สองครั้ง ใช่ จุดเปลี่ยนก็คือการที่ผมเริ่มมีครอบครัวครับ
อืม
พอมีแฟนมีภรรยามีลูกอะไรเงี้ยเราก็ตัดสินใจว่าเราจะเลิกปาร์ตี้
ทุกอย่าง
แล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูก
อือฮึ
ทำงานแล้วก็กิน ทีนี้พอปล่อยเวลาแป๊บเดียวลูกสามขวบปุ๊บเนี่ยน้ำหนักพ่อเพิ่มขึ้นมาประมาณ
เพราะชีวิตเราต้องอยู่กับลูกซะส่วนใหญ่นะ
ใช่ น้ำหนักพ่อเพิ่มมาเยอะมากครับตอนนั้นน้ำหนักขึ้นมาก็จากห้าสิบสามนะพี่ ขึ้นไปเกือบถึงแปดสิบกิโล
โหยี่สิบกว่าโลเป็นคนออกกำลังกายไหมจริงๆแล้วคุณแตงอะ
เป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย
ไม่เคยขึ้นลู่วิ่งไม่เคยจับลูกดัมเบล
ถ้านับการออกกำลังกายครั้งสุดท้ายคือสมัย high school
คนจำคุณไม่ได้เลยตอนคุณอ้วนขึ้นมาแปดสิบ
ครับมีคนหนึ่งอ่ะที่ผมไปทักกันตอนนั้นก็คือไปพาลูกไปเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะสวนสนุก ผมทักพี่บอยอ่ะ
นี่
ผมเดินสวนพี่บอยผมทักพี่บอยพี่บอยพาลูกไปเล่นพี่บอยสวัสดีคร
สวัสดีคัรับแล้วผมก็
บ มองไปทางอื่นแล้วไปเลยเดินผ่านไปเลยเหมือนแบบ
นึกว่าคนแบบมาทักแบบปกตินึกว่าจะนึกออกผมก็สวัสดีครับไม่รู้จะพูดอะไรต่อไงนี่ผมเพิ่งมารู้เนี่ยเป็นแต๊งเหรอวันนั้นน่ะ
เออ ใช่ใช่
แล้วมันเป็นสถานที่ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องพาลูกไปเที่ยวแสดงว่าตอนนั้นคุณเกือบแปดสิบ
ครับ ใช่เกือบแปดสิบ
โอ้เวน
นี้ประมาณครึ่งปีที่แล้ว
แล้วดันมาเป็น แล้วดันดันมาเป็นกูเองเนี่ยคือมันน่าตลกตอนนี้
<laughs> ไม่แปลกครับพี่บอยเพราะว่าช่วงที่ผมตัวหนักจริงๆเนี่ยคนทั่วไปจำไม่ได้เลย
อืม
จากที่เราอ่ะเคยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วแบบเดินไปตลาด
อืม
ยิ้มให้แม่ค้าแม่ค้าจะต้องยิ้มตอบกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนที่แบบยิ้มให้ใครแล้วคนก็แบบ
อืม ใครวะ
ไม่รู้จัก
แล้วจุดเปลี่ยนที่มาแปลงร่างตัวเองเพราะอะไร
หนึ่งก็อย่างที่บอกไปความมั่นใจมันลดลง
อืม
ความมั่นใจลดลงงานในวงการลดลง
อืม
ซึ่งเราอยู่ในวงการมาเราเคยทำงาน แสดงละครพิธีกรรับงานรีวิวสินค้ายี่สิบ
เกือบยี่สิบปีนะ
ปีงานหายก็หมายถึงรายได้ก็หายนะครับ
อืมอืม
ความมั่นใจลดลงงานลดลงที่หนักที่สุดคือสุขภาพ
อืม
พอเราปล่อยตัวเองให้อ้วนมากๆเนี่ยแล้วอายุสี่สิบกว่าสุขภาพจะเริ่มแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดและเรามีลูกลูกเล็กลูกเราสามขวบเงี้ยเราไม่มีแรงที่จะออกไปวิ่งเตะฟุตบอลกับลูก ไม่มีแรงที่จะไปเล่นสวนสนุกกับลูกอย่างเงี้ย
อืม
เราว่ามันไม่ได้แล้ว
มันก็เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งของแต๊งเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องลูกถ้าเห็นเห็นเนาะแล้วใช้วิธียังไงในการลดน้ำหนักคุณ
ครับ ใช่ครับ ครับ สำหรับของผมนะเอาที่
อืม
work ที่สุดแล้วก็ทำได้ภายในสี่เดือนเนี่ยเดือนแรกผมลดอาหารก่อน
งดอาหาร
งดคือ
งดยังไงหมายถึงว่างด
ปรับต้องใช้คำว่าปรับ
ปรับอาหารจากเป็นคนกินแบบไหนปกติแล้ว
อ่าปรับอาหาร junk food กินดึก
แฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายกินดึก
ใช่ครับผมแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย
พิซซ่ามาเถอะ
แคลอรี่เท่าไหร่ไม่ไม่รู้ไม่นับเลยคือตื่นมาหิวเมื่อไหร่กินกินเมื่อไหร่หิวอีกก็กินอีกหิวอีกก็กินอีกอยากกินอะไร
อืม อืม
เราปรับจากเรื่องของการลดพวกของทอดของมันเดือนแรกเริ่มจากการปรับอาหารก่อน ซึ่งการปรับอาหารเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันยากเฉพาะวันสองวันแรกนะพี่
อืม
เราเริ่มจากการงดน้ำตาลก่อนเลยของหวานขนมจุกจิกพวกแบบว่าขนมขบเคี้ยวร้านสะดวกซื้อ
มีอารมณ์กับความรู้สึกและความหงุดหงิดของตัวเองไหมหมายถึงว่าถ้าสุด
มีสิพี่
วันหนึ่งแบบน้ำตาลอยู่ดีเราจากเคยเติมทุกวันนะ
มันมันหงุดหงิดมันมันซึมเลยอะ
อืม
เราจะซึมแล้วไม่อยากทำอะไรใช่สุดท้ายมันก็ทำได้แล้วมันต้องทำนะเพราะว่าเรื่องอาหารเนี่ยก็คืออันดับหนึ่งเลยถ้าคุณอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนร่างกายคือคุณต้องฝึกตัวเองตั้งแต่
ไม่มี energy อืม อื ม
เดือนแรกเนี่ยคือจะสำคัญที่สุด
คุณเดือนแรกคุณลงไปเท่าไหร่
สิบกิโล
สิบกิโลโอ้ยไม่ธรรมดานะทุกคน
สิบกิโล
เดือนแรกลงไปสิบกิโลผมอยากจะรู้เคล็ดลับได้ไหม
ที่ผมบอกก็คือว่า
คุณกินยังไงเพราะคุณไม่กินผัก
ใช่
เพราะส่วนตัวคุณเป็นไม่คนไม่กินผัก
เป็นคนไม่กินผักไม่ชอบกินผักเลยและก็ไปศึกษาหาความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำ ไอ เอฟ
อือหือ
การทำไอเอฟ
คุณทำเท่าไหร่อ่ะ
ผมทำ สิบหก แปด
หกแปดโอ้
เดือนแรกงดอาหารเย็นแล้วก็จะตื่นมากิน สิบโมงเช้ามื้อแรกมื้อสองคือ บ่ายสี่ไม่ออกกำลังกายเลย
ไม่ออกกำลังกายเลยสุดท้ายก็ยังไม่ออก
ปรับอาหารอย่างเดียว
เฮ้ยแต่เก่งนะหนึ่งเดือนลงไปสิบโลเนี่ย
ไม่ต้องเครียดมาก ก็พี่เห็นความสำคัญของอาหารไหม
อืม
คือคุณปรับอาหารอย่างเดียวเท่านั้นแหละแต่คุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง
ปกติกินอะไรบอกไม่กินผัก
ไก่ต้มไก่ผัดกับน้ำข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับสเต็กบ้างเป็นเป็นครั้งคราว
อืม อืม อืม
อืมแต่ก็มาหลังๆก็คือยังไงผักก็สำคัญ
ใช่เพราะจริงๆผักมันคือส่วนรวมของวิตามินเลยนะ
เพราะ เรื่องของวิตามินหรืออะไรเงี้ยมันหาเสริมได้แต่อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ต้องกินผักนะมันทำให้อิ่มพี่
อืม และมีไฟเบอร์ด้วย
ไม่ต้องพูดถึงวิทยาศาสตร์แล้วมันทำให้อิ่ม
อืม อืมอืมอืมเพราะคนส่วนใหญ่ที่เขาลดน้ำหนักกันเขาก็ใช้วิธีการกินผัก
มันทำให้อิ่มนาน ใช่ครับล่าสุดเนี่ยภรรยาผมแนะนำ item ลับตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้เรากินผักได้ง่ายขึ้น
เฮ้ยคืออะไรอะ
คิว พี เป็นน้ำสลัดของ คิว พี ครับผมเป็น item ลับสุดๆเลย
อ๋อ เขามีหลายรสชาติด้วยนะ
มีหลายรสชาติมากหลักๆของผมเนี่ยคือผมชอบกินสเต็กและทาง คิว พี เนี่ยเขาจะมีน้ำสลัดอยู่อันนึงอ่ะเป็น balsamic มันใช้กินกับผักก็ได้
ลาดลาดอืมอืม
ขนมปังก็ได้ แล้วมันกินกับเนื้อสเต็กได้อย่างที่ผมบอกผมชอบกินเนื้อสเต็ก
นี่คือเมนูที่ใครหลายๆคนไม่ว่าจะบิวหรือจะอะไรที่ขาดโปรตีนต้องกิน
ครับผม
สเต็กเนื้อ
ของสำคัญอยู่ตรงนี้
ครับผม
นี่ คิว พี Dressing Balsamic ก่อนใช้งานเขย่าขวดเปิดปึ๊บน้ำสลัดเป็นน้ำใสเข้มข้นด้วยเครื่องเทศรสชาติเยี่ยมเป็นตัวเดียวเลยนะครับในน้ำสลัด
ครับผม
คิว พี ทุกอันที่ใช้น้ำมันมะกอก
อร่อยมากอะคุณคือรสชาติเขาไม่ถึงขนาดแบบอิตาเลียนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เขามีการปรุงรสมา
ครับ
ให้มีความหอมมะกอกแล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวแบบ
อืม
จนเกินไป
ถูกต้องยังไม่หมดสรรพคุณยังไม่หมดคือไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่ผงชูรส
ยังไม่หมดอ่ะมีอีกไหม อ่าดีตรงนี้
no เอ็ม เอส จี และอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือได้รับรองเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพครับผม
อื
อืม
มน้ำสลัด คิว พี ตัวนี้นะฮะสามารถทำได้หลายเมนูนะคุณไม่ว่าจะเป็นเมนูสลัดหมักผัดราดจิ้มจุ่มได้หมดเลยฮะในซีรีส์ของ Good Choice นะฮะมีน้ำสลัดทั้งหมดนะฮะสี่รสชาติน้ำสลัด balsamic น้ำสลัดผสมเห็ดทรัฟเฟิลน้ำสลัด Thousand Island ฮะและสุดท้ายฮะน้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุนั่นเองครับ คิว พี Dressing Good Choice ครับมาเมนูที่พี่แตงเขาปกติเขาจะไม่แตะเลยนั่นก็คือสลัดผัก สลัดผักตัวนี้คุณจะไม่ถือเลยถูกไหมฮะคุณจะไม่แตะเลย
ผมกินเหรอ
กินดิ
เอ้า <laughs> ราดครับผม
อ่าราดมาโอเค
ราดราดมาดูอ่าโอเค
นี่เมนูอะไรฮะคุณแตงครับ
อันนี้เรียกว่าสลัดเต้าหู้ย่างครับ
อ่าปกตินี่มาดูฮะวันนี้คุณแตงเขาจะพิสูจน์การกินผักในรายการให้เราดู
โอเคอืมอืม
อือหื
อ
อืส่วนผมกินถั่วแดง
ม พูด
ผมสนใจละหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคุณ
ครับ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปครับเป็น Big C Lotus
อืม
Top นะครับกูเม่หรือว่าแมคโคร
อืม
นะแล้วก็ทางออนไลน์ก็มีไปทาง Lazada Shopee หรือว่า add ไลน์ไปที่ คิว พี Thailand ก็ได้ครับ
โอ้ก็หาได้สะดวกแล้วแต่เลยนะฮะเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกที่เกือบมีเกือบทั้งหมดเลย
ใช่
ตอนนี้รู้ละวิธีการลดน้ำหนักคุณคืออะไร
ครับ
และอุปสรรคมีไหมเพราะว่าคนจะลดน้ำหนักมีอุปสรรคทุกคนเลย
มีพี่บางทีเรา ช่วงแรกที่เราผมบอกอะเราลดน้ำหนักแล้วใช่ไหมเราปรับอาหารอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยมันไม่พอ
อืม
พอน้ำหนักเราลงจริง
อืม
แต่หุ่นมันไม่ได้
เขาเรียกว่าอะไรไม่ fit and firm มันยังเหลวๆอะไรอย่างนี้ป่ะ
มันเหลวๆแล้วมันตรงนี้มันยังเหมือนเดิม
อืม
คือไขมันยังเกาะอยู่ที่เดิมแต่เราเราก็แค่แบบยุบลงแต่มันก็ยังห้อย มันยังห้อยอยู่ก็เลยต้องเริ่มออกกำลังกาย
อืม อ่า
ครับ ซึ่งก็ตามปกติเลยคือยกเวท cardio แล้วเราก็ลองปรับปรับหาจุดที่มันเหมาะกับเรา
อืม
จุดที่เหมาะตอนแรกก็คือผมก็เริ่มออกจากเดือนที่สองใช่ไหมฮะหลังจากเดือนแรกปรับอาหารเดือนที่สองเริ่มออกกำลังกายสามวันต่อสัปดาห์
อืม อืม
เดือนที่สามเดือนที่สี่ ออกหกวันแล้วครับทุกวันนี้
อาทิตย์แรกตอนออกกำลังกายเป็นไง
ถ้าผ่านเรื่องการกินได้แล้วอ่ะ
อืม
คุณจะมีกำลังใจไปออกกำลังกายเพิ่มขึ้นเยอะเลย
อืม คุณใช้เวลากี่เดือนในการที่จะเป็นแต๊งคนเดิมที่หนักเกือบแปดสิบจนมาเป็นตอนนี้
ตอนนี้เลยนะฮะปัจจุบันสี่เดือนครับสิบวัน
ตอนผมแปลงร่างผมก็สี่เดือนนะในการแบบเอาน้ำหนักลง
อืม
มันเป็นเวลาที่กำลังดีเนาะไม่
กำลังดีครับ
ไม่โหดจนเกินไป
ใช่
หลังแปลงร่างแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
มีความมั่นใจมากขึ้นคือที่สำคัญเลยเนี่ยคนในครอบครัวสำคัญที่สุดคนในครอบครัวเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราแล้วเขาเริ่มมั่นใจในตัวเรามากขึ้น
อืม อืม
คนในครอบครัวแบบฝากความหวังไว้ได้หรืออะไรเงี้ยทั้งภรรยาหรือว่าพ่อแม่ของผมอะไรเงี้ย
อืม ถ้าลูกคุณโตลูกจะต้องภูมิใจในตัวคุณนะจริงๆนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เห็นแบบคุณพ่อแบบอยู่ดีๆลุกขึ้นมาแบบดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เป้าหมายต่อไปในการที่จะแปลงร่างมีอีกไหม
มีครับคือเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าผมไม่รีบผมไม่ได้มีแบบ deadline ว่าจะต้องเมื่อไหร่แต่ว่าผมอยากจะปรับ
อืม
ไอ้ mindset ของผมตรงเนี้ยทัศนคติของเราอะในการดูแลตัวเองเนี่ยให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ไปเลยให้มันเป็นชีวิตประจำวันของเรากินดี
อืม อืม
หกวัน กินตามใจตัวเองหนึ่งวันอะไรแบบนี้แล้วก็ออกกำลังกายไปเที่ยวจะได้มีความสุขกับลูกเป็นนานๆครับ
balance ชีวิตให้มันดี
ครับผม
ให้มันมีความสุขนะ
ใช่
แล้ววันนี้ผมมีน้ำสลัด คิว พี มามอบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัดครับอะไรที่เป็นเรื่องยากก็เป็นเรื่องง่ายและนี่คือแต๊งค์คนแปลงร่างครับ